SEAL Team สุดยอดหน่วยซิลภารกิจเดือด EP ที่ 4 ได้เริ่มเรื่องมาที่ทัฟนิก บอสเนีย ในปี 1944 มีกลุ่มคนจำนวนมากถูกสังหารหมู่ ซึ่งก็มีทั้งเด็กและผู้หญิงจากคำสั่งของชายผู้โหดเหี้ยม ตัดมาช่วงเวลาปัจจุบันทางด้านเจสันกับทีม ชีวิตครอบครัวของเขาก็ดูไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ ตั้งแต่แยกกันอยู่กับภรรยา ลูกชายของเขาก็เริ่มใช้ความรุนแรง ซึ่งแต่ก่อนไม่เคยทำเจสันกับภรรยาของเขา จึงถูกครูเรียกเข้าไปพบ เพื่อสอบถามปัญหาที่จริงแล้วนะครับ เจสันกับภรรยาของเขาถึงจะแยกกันอยู่ แต่ทั้งคู่ก็ยังรักกันอยู่นะครับ แยกกันอยู่จะ6 เดือนแล้ว ยิ่งทำให้ทั้งคู่คิดถึงกัน ตัดมาทางด้าน CIA กันบ้าง ส่วนคนนี้ก็คือคาร์เตอร์ เจ้าหน้าที่อาวุโส ปกติแล้วเขาไม่ได้ออกมาทำงานภาคสนามนานแล้ว แต่ครั้งนี้มันมีภารกิจที่สำคัญ คาร์เตอร์จึงได้มาหาแมนดี้เพื่อให้มาช่วยเขาทำภารกิจนี้ ซึ่งภารกิจของคาร์เตอร์ก็คือ ตามจับบาลิก ชายผู้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ซึ่งคาร์เตอร์ตามเรื่องนี้มานานแล้ว เพิ่งได้รับไฟเขียวให้ตามจับ เมื่อคาร์เตอร์ทำงานร่วมกับแมนดี้ทีมของเจสันจึงถูกเรียกให้มาทำภารกิจนี้ คาร์เตอร์ได้บอกว่าจากแหล่งข่าวบาลิกเป็นนายหน้าขายอาวุธให้กับกลุ่มตาลิบัน ซึ่งอาวุธพวกนั้นเพิ่งถูกนำมาฆ่านาวิกตายไป4 นายเมื่ออาทิตย์ก่อน และจากข้อมูลบาลิกจะถึงที่ออสโตเนียในอีก 72 ชั่วโมง เพื่อดูการซื้อขายในครั้งหน้า ภารกิจของเจสันกับทีมก็คือ ไปตามจับบาลิกมาให้ได้ โดยให้เกิดความเสียหายให้น้อยที่สุด ซึ่งทีแรกเจสันก็งง ว่าทำไมไม่ให้หน่วยงานท้องถิ่นไปตามจับ เพราะเอสโตเนียก็อยู่ใน EU น่าจะขอความร่วมมือได้ง่าย แต่จากข้อมูลเอสโตเนียอาจจะไม่ส่งตัวบาลิกมาให้ เพราะความละเอียดอ่อนทางการทูตยังไงสหรัฐก็ต้องจับตัวบาลิกให้ได้เอง เพราะบาลิกได้ฆ่าชาวบอสเนียไปกว่าพันชีวิต เป็นทั้งพ่อค้าอาวุธและอาชญากรสงคราม แผนในการเข้าไปจับตัวบาลิกก็คือทำยังไงก็ได้ให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินส่วนบุคคลให้น้อยที่สุด พวกเขาจึงไม่สามารถบุกไปจับบาลิกที่โรงแรมได้ ที่ที่พอจะเป็นไปได้ก็คือตรงท่าเรือ ซึ่งบาลิกจะทำการติดต่อซื้อขายที่นั่น แต่เนื่องจากภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ต้องเข้าไปปฏิบัติการในชาติพันธมิตรนาโต เจสันกับทีมจึงถูกห้ามใช้อาวุธหนักในพื้นที่ เจสันจึงมีแผนในการใช้รถปะทะรถ นั่นก็คือการเข้าไปจับตัวบาลิกขณะเดินทาง และเพื่อให้ทุกอย่างออกมาดี เจสันกับทีมจึงได้มีการซ้อมในการเข้าไปจับตัวบาลิกที่ท่าเรือ ซึ่งดูเหมือนว่าทุกอย่างจะโอเค พวกเขาใช้เวลาแค่ 20 วินาทีเท่านั้นที่จะจับตัวบาริก หลังจากที่วางแผนทุกอย่างเรียบร้อย เจสันกับทีมก็ได้ออกเดินทางไปที่ทอริน ออสโตเนีย พวกเขาได้เริ่มทำงานทันที โดยการสะกดรอยตามบาลิกเพื่อประเมินสถานการณ์ ส่วนเรก็เป็นคนนำ GPS ไปติดที่รถของบาลิกเพื่อใช้ติดตาม แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผน เพราะเจสันได้ไปเจอเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่พวกเขารู้จักดี เจสันได้สั่งให้ยกเลิกภารกิจทันที ตอนนี้พวกเขาถูกจับได้แล้วและชายคนที่เจสันเจอก็คือยาคูโควาลชาวโปแลนด์ เจสันกับเรเคยร่วมปฏิบัติการกับเขาที่อัฟกานิสถาน โควาลเป็นหน่วยรบพิเศษของโปแลนด์กว่า 13 ปี ดูเหมือนว่าบาลิกจะเอาเกรดบริการของเขา ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ เพราะตอนนี้โควาลคงจะเตรียมรับมือเอาไว้หมดแล้ว การติดต่อซื้อขายอาวุธก็คงถูกเลื่อนออกไป แต่ทางด้านคาร์เตอร์จะดูเป็นกังวลมากกว่าคนอื่นๆ เขาต้องการที่จะจับบาลิกให้ได้ ถึงแม้จะต้องบุกไปที่โรงแรมเลยก็ตาม โดยแมนดี้ที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้เข้ามาเตือน และบอกกับคาร์เตอร์ว่าแผนทุกอย่างมันต้องรอบคอบกว่านี้ หน้าที่ของพวกเขาก็คือ ต้องรักษาทีมที่ต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ไม่ให้ตาย เธอรู้ว่าคาร์เตอร์ตามบาลิกมาตั้งแต่ 2001 ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้มากแล้ว ควรคิดให้ดีกว่านี้ ยิ่งแมนดี้เธอได้เห็นท่าทีของคาร์เตอร์ก็ยิ่งทำให้เธอสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคาร์เตอร์กันแน่ เจสันได้ติดต่อกับโควาลและนัดเจอกันเพื่อกล่อมให้โควาลส่งตัวบาลิกมาให้กับพวกเขา แต่ดูเหมือนว่าโควาลจะไม่เอาด้วย เขาเลือกเส้นทางนี้แล้ว ยังไงก็ต้องไปให้สุด เมื่อโควาลไม่เอาด้วย เจสันจึงได้บอกกับทุกคนว่ารีบจองตั๋วเครื่องบินให้พวกเขาเลยดีกว่า ตัดมาทางด้านสเปนเซอร์ เขาก็ได้พาสเตลล่ามาเจอกับพ่อของเขา เพราะสเตลล่าอยากจะมาเจอคนดังที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับหน่วยซิล และพ่อของสเปนเซอร์ก็ดูเหมือนจะชอบสเตลล่าด้วย แต่พอแนะนำตัวกันเสร็จ สเปนเซอร์ก็ได้ชวนสเตลล่ากลับ เพราะเขาเองก็ไม่ค่อยมีอะไรคุยกับพ่อของเขามากนัก ตัดมาทางด้านเจสันกับทีม พวกเขาก็ได้จองตั๋วเครื่องบินกลับกันจริงๆ และทุกการเคลื่อนไหว ลูกน้องของโควาลก็คอยตามดูอยู่ตลอด เมื่อเห็นว่าเจสันกับพวกขึ้นเครื่องบิน และบินออกจากสนามบินเรียบร้อย เขาก็ได้โทรรายงานกับลูกพี่ของเขาทันที แต่เจสันกับทีมก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องกันจริงๆนะครับ พวกเขาได้ติดสินบนคนขับรถบรรทุกสัมภาระ และแอบซ่อนตัวอยู่ในนั้น ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เพื่อหลอกว่าพวกเขาเลิกติดตามตัวบาลิกแล้ว หลังจากหลอกคนของบาลิกได้บาลิกก็ได้กำหนดเวลาในการนัดซื้อขายอาวุธกันต่อทันทีส่วนทางด้านเจสันกับทีมก็ได้มาวางแผนเพื่อจะจับบาลิกต่อเนื่องจากบาลิกระมัดระวังตัวมากขึ้นเขาจึงได้เปลี่ยนจุดนัดพบเป็นสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านเพื่อใช้คนเป็นโล่ป้องกันให้กับเขาถ้าหากเกิดอะไรขึ้นเจสันจึงต้องกลับไปใช้แผนเดิมนั่นก็คือรถชนรถดักจับตัวบาลิกระหว่างทางที่ไปจุดนัดพบถึงจะเป็นคนละจุดกับที่พวกเขาเคยซ้อมเอาไว้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เจสันได้ให้เดวิดเป็นคนจัดการเรื่องการหารถให้กับพวกเขาเมื่อวางแผนก็ได้เรียบร้อยเจสันกับทีมก็เริ่มทำตามแผนโดยให้คนหนึ่งชาร์รถเพื่อปิดเส้นทางเพื่อถ่วงเวลาไว้ทำทีเป็นปิดเส้นทางเพื่อซ่อมถนนเมื่อบาริกมาถึงตำแหน่งซันนี่ที่เป็นคนขับรถบรรทุกพาทุกคนมาก็ได้ขับพุ่งชนรถของบาลิกทันทีหลังจากนั้นทุกคนก็ได้ลงมาจากรถจัดการกับบริการของบาลิกแต่หลังจากที่จัดการได้ทั้งหมดบาลิกกับโควาลดันไม่อยู่ในรถทั้งสองหนีไปได้และวิ่งเข้าไปในตึกเจสัน เร และซันนี่ได้รีบวิ่งตามไปจับจนในที่สุดบาลิกกับโควาลก็หนีไปไหนไม่พ้นเจสันได้ให้โควาลตัดสินใจใหม่ว่าจะเอายังไงซึ่งในที่สุดโควาลก็จำเป็นต้องยอมมอบตัวของบาลิกให้กับเจสันโดยที่เจสันก็ยอมปล่อยโควาลไปโดยไม่ได้จับกลุ่มภารกิจสำเร็จลุล่วง ส่วนทางด้านแมนดี้หลังจากจบภารกิจเธอก็ได้มาเคลียร์กับคาร์เตอร์เพราะเธอรู้ว่าข้อมูลที่คาร์เตอร์ให้มามันไม่ใช่เรื่องจริงบาลิกไม่ได้ขายอาวุธให้กับกลุ่มตาลิบันเลยด้วยซ้ำคาร์เตอร์ก็ได้บอกนะครับว่ามันไม่สำคัญหรอกจับบาลิกได้โลกก็ปลอดภัยขึ้นที่คาร์เตอร์สร้างหลักฐานขึ้นมาเองก็เพื่อให้เบื้องบนอนุมัติตามจับบาลิกเพราะถ้ามีข้อมูลไม่มากพอให้ตามเบื้องบนก็คงไม่อนุมัติให้พวกชั้นหนึ่งออกไปทำภารกิจนั่นก็คือทีมซิลและถ้าภารกิจนี้ไม่ได้มือดีที่สุดบาลิกก็คงรอดไปได้อีกครั้งภารกิจในครั้งนี้ไม่ได้มีการสูญเสียอะไรแมนดี้เธอจึงไม่ได้เอาข้อมูลนี้ไปบอกกับใคร ส่วนทางด้านสเปนเซอร์เขาก็ได้มีโอกาสแวะมาหาพ่อของเขาอีกครั้งที่เขาไม่ค่อยลงรอยกับพ่อก็เป็นเพราะเขาถูกทิ้งไปตั้งแต่เด็กและที่สเปนเซอร์อยากเข้ามาเป็นหน่วยซีลก็เพราะว่าเขาอยากจะทำให้พ่อของเขาเห็นว่าหน้าที่กับครอบครัวมันไปด้วยกันได้ ตัดมาทางด้านเจสันหลังจากที่เขาคิดอยู่นานเรื่องของเนทว่าจะบอกภรรยาของเขาว่ายังไงดีเรื่องที่เขาไปเจอผู้หญิงตามตำแหน่ง GPS ที่เนทเคยไปแต่เจสันก็อยากจะจบเรื่องนี้และอยากจะให้ทุกอย่างตายไปกับเนทมอลลี่ภรรยาของเนทก็จะได้ไม่ต้องคิดมากเขาจึงได้โทรบอกภรรยาของเขาว่าเรื่องนี้มันตามอะไรไม่ได้แล้วแต่ระหว่างที่เก็บของขึ้นรถเขาก็ได้หยิบกล่องรูปขึ้นมาดูและมันก็มีรูปหนึ่งเป็นรูปที่เนทได้ถ่ายตอนไปทำภารกิจที่อัฟกานิสถานและในรูปมันก็มีผู้หญิงคนที่เจสันเพิ่งไปเจอมา